สวัสดีสวีดัสวันสงกรานต์ครับพี่น้องครับเมื่อนี้จานหลอยสิพาพี่น้องเลาะไปเบิง คนเล่นสงกรานต์นะครับหลังจากที่โควิด เข้ามาแต่ปีพุ่นครับจนป่านนี้ครับปีนี้ปีแรกครับเล่นสงกรานต์พี่น้องนะครับเดี๋ยวจานลอยสิพาไปเลาะเบิงนะครับเบิงน้ำทางตอนนี้ครับรถออกมาแล้วออกจากบ้านแล้วพี่น้องอยู่บ้านกันย่องกันสนั่นอยู่มวลกุมทีบนะครับสิพาเลาะเบิงบรรยากาศแต่ จากบ้านจานลอยนี่จนฮอดอำเภอเขมราฐนะครับเนาะสิเลาะลำลายทางไปนี่แหละครับพี่น้องขับรถไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิไปฮอดลานดอกจานฮอด อ่าตลาดถนนคนเดินตลาดของปลาริมโขงกุละมันเพิ่นจัดกิจกรรมอยู่พุ่นนะครับเนาะสิพาพี่น้องเลาะเบิ้งข้างทางนะครับบรรยากาศการเล่นสงกรานต์นะครับปีแรกหลังจากที่โควิดเข้าตั้งแต่พุ่นแล้วครับพี่น้องหัวเต้นเริ่มปีแรกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องหลังถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งคลิปนี้ยาวๆน้ำกันพี่น้องครับจากบ้านจานร้อยเจ้านอดอำเภอเขมราฐพี่น้องเลาะไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ม่วนๆเล่นสงกรานต์ครับ นี่เริ่มต้นมากับมาพ่อผู้สาวผู้บ่าวครับกลุ่มหนึ่งอยู่นี้ใกล้ๆนี่นะครับ นี่ผู้บ่าวผู้สาวกำลังไหล นะครับโอ้ย โอ้ล่ะ โอ้ล่ะ ป้าดผู้สาวกลุ่มในแห้งหลายพี่น้องครับนี่ แก้ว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  เอาไปต่อไปต่อไปต่อ เอาถัดมาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องบ้านจันร้อยกาสินี่แหละครับบ้านป่าบ้านดงพี่น้องเอ้ยนะครับบ้านชายแดนนะครับบ้านติดแม่น้ำโขงกันแนวนี่แหละพี่น้องนะครับป่าไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างทาง นะครับเอารอมาอีก ออกมาหอดอีกบ้านหนึ่งนะครับตัวนี้ก็สิมีอีกจุ่มหนึ่งอยู่ตั้งนานนี่พี่น้องหอดแล้วหอดแล้วนะครับพาเลาะบางคนเล่นน้ำสงกรานต์ได้คลิปนี่นะครับย่าวไปย่าวไปพี่น้อง นะครับโอ้ยสะออนคิดพอแต่เป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นนะครับ สมือในบ่ได้ละละอายุหลายแล้วพี่น้องบ่ม่วนคือเขาละละ มีแต่เฮ็ดคลิปไปพี่น้องเบิ่งนี่ละพาเลาะเบิ่งคนเล่นน้ำนะครับสงกรานต์นี่นะครับ โอ้อยู่นี่กันกลุ่มหนึ่งนะครับนี่ อยู่นี่กับกลุ่มหนึ่งนะครับโพน บกาวกระจกลงยานเขาสาดน้ำก็เปียกพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋ออันนี้ก็มาเต็มรถครับนี่ไปแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วสิเลาะเส้นน้ำโขงไปละพี่น้องเลาะริมเส้นฟัง ที่เขาเจ้าเล่นน้ำกันเลาะน้ำโขงนะครับพี่น้อง โอ้เพิ่นนี่สีสายยางเลย โอ้ <laughs> เฮ้กลุ่มหนึ่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องอ้าวม่วนอยู่ดอกปีนี้นะครับคลิปนี้เบิ่งกันยาวๆพี่น้องนะครับสิพาพี่น้องเลาะนะครับ เลาะเบิ่งคนเล่นสงกรานต์ นี่เห็นมาพออีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องครับอยู่ทั้งพี่นะครับ ถัดมาอีกกันในการ เล่นน้ำสงกรานต์อีกนะครับป้าเปียง สาดน้ำกันนะครับนี่ โอ้กลุ่มนี้ก็ใหญ่เติบนะครับ บ้านเพิ่น เอาไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆเฮ้า โอ้ข้างหน้าคือหลายแต่รถติดพร้อมพี่น้องข้างหน้า รถติดปานกรุงเทพเลยครับทั้งหน้านี่ <laughs> อันนี้บ้านยังในบ้านปาคา นะครับบ้านปาคาถัดบ้านจะลอยมาหน่อยนึงนะครับโอนผู้บ่าวผู้สาว นะครับนี่โอ้ยคือเป็นตาหักแต่อีละ <laughs> พ่อใหญ่เล่นน้ำบ่ได้ดอกละเอ้ยพ่อใหญ่เลยตะขับรถเลาะนี่ละ รถติดละพุ่น รถติดแล้วรถติดแล้วข้างหน้ามีอีกกลุ่มหนึงนะครับพี่น้องโอ้คือพ่อบรรยากาศสมัยตะกี้ อยากเล่นคือเพิ่นกับบ่ได้เล่นพี่น้องบ่มีรถมีเรือไป นะครับสมัยตะกี้ใส่รถไถนารถอีแต๊ก นะครับโอ้ซ้ำหน่อยกับม่วนแหละลงไปเล่นแต่น้ำโขงนะครับสมัยตะกี้แต่เป็นเด็กน้อยเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อย นะครับ โอ้อยู่นี่มีตั้งตั้งกองบุญพร้อมนะครับมี ต้นเงินพร้อมนะครับอ่าทางนี้ก็กำลังเกาะกลุ่มกันนะครับวัยรุ่นนี่ <laughs> ขี่เร็วนะจังน้อยพี่น้องนะครับระยะทางมันไกลพี่น้องครับย่านคิดมันสิยาวโพด นะครับระยะทางมันไกลเติบนะครับเอาก็เลยขี่เร็วนะจังหน่อยนะครับประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เพราะว่าบ้านก็เป็นทางห่างกันแน่นะครับพี่น้องนี่นะครับห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ไปยาวอ้าวสองสาวเล่นอยู่กลางป่า <laughs> สองสาวสองสาวเล่นอยู่กลางป่า โอ้นี่ก็กลุ่มหนึ่งพี่น้องครับนี่บ้าน อันนี้สิเป็นบ้าน บ้าน เอียงกับห้วยน้ำเลิกเนาะบ้านห้วยน้ำเลิกนะครับนี่ นะครับใกล้ๆกันกับบ้านจันลอยก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผู้บ่าวผู้สาวเต็มอยู่นี่คือกันนะครับบ้านห้วยน้ำเลิก อ่าถัดไปอีกวันเป็นบ้านหน้าวานะครับพี่น้อง บ้านหน้าวานะครับ ผู้สาวกำลังเล่นน้ำอยู่นี่โอ้โห โอ้ยอยู่ตั้งนานแห้งหลายพี่น้องคนน่ะ เต็มเลยอาจารย์เลยก็จะขี่รถเอาโทรศัพท์ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์นะครับหลังจากที่หลายปี นะครับบ่ได้เล่นกันตั้งแต่โควิดพุ่นนะครับนี่ปีแรกซ้ำว่าก็เลยคือคืนเนี่ย นะครับเพื่อสิฮอดเขมราฐสิบ่ ยี่สิบสามสิบนาทีพุ่นติครับคลิปนี้คือสิยาวแท้ซะนี่ <laughs> เอาไปไปไป โอน อยู่ปีอีกอะโอ้กลุ่มหนึ่งนะครับ อืมผู้แสผู้สาว โอ้ยทางหน้าบนแห้งหลายพี่น้องบัดนี้เอ้า อยากมวนคือเก่าเด้อยากมวนคือจังเป็นวัยรุ่นตะกี้ได้คือสิมวนครับ บ้านวังม่วง เอ้ตั้งปีจะรถติดละครับพี่น้องบัดนี้ วัยรุ่นทั้งนี้หลายนะครับบ้านวังม่วงนะว่าวังม่วง นะครับสิเลาะไปทางหนองผือเลาะขึ้นไปเขมราฐนะครับพี่น้อง หลังบ้านก็มีผ้าป่านำนะครับหลังบ้านก็เฮ็ดต้นเงินเฮ็ดผ้าป่านะครับก็เลย ม่วนกันกุบทีบว่าซั่นซะ นะครับ นี่ พี่กลุ่มหนึ่งนะครับอยู่นี่ก็มีต้นเงินนะครับน่าจะแม่นผ้าป่า นะครับพี่น้อง มีผ้าป่ามีต้นเงินนะครับ นะครับ โอ้ม่วนม่วนม่วนพี่น้องม่วนม่วน รถติดอีกแล้วปานกรุงเทพ <laughs> โอ้ยทางหน้าพุ่นนะครับเอา ไหลไปไหลไปเฮ้า บ้านนี้มีบุญบ้านนะครับเขาเจ้าเฮ็ดต้นผ้าป่าลงวัดนำนะครับ พูนทักหน้าพูน รถติดปานกรุงเทพพี่น้องเอ๋ยอ้าผู้ไปก็ไปผู้มาก็มาม่วนกุบเทียบ <laughs> โอนนะ ม่วนน้ำเล็กหน่อยม่วนน้ำไว้สรุ่นเขานะครับนี่ นี่เห็นกล้องอ่ะเพิ่นเห็นกล้องอ่ะ <laughs> ผู้สาวหน่อยเห็นกล้องนะเอิ้นล่ะ มีแต่ผู้งามๆเนาะอีหล่าเนาะ พ่อใหญ่บ่กล้าเปิดกระจกลงรถอีหล่าเอ้ยพ่อใหญ่ย่าน ย่านบ่รถเปียก โอ้ยกลุ่มนี่ก็ใหญ่อยู่นะครับอืมผู้บ่าวผู้สาว นะครับอ่าสวัสดีครับ เอ้ผู้บ่าวนั่งพี่ อ่ามาอย่างเนี่ยโอ้วัยรุ่นตัวเนี่ย วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> สุดทางเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ คนหลายแห่ง ปีนี้ถือว่า เป็นปีแรกมันก็เลยม่วนแน่นะครับคนก็มาหลายเพื่อสิฮอดเขมราฐสิบ่เต็มตึมหมดดิ นะครับลานดอกจานเฮา อันนี้แก๊งนี้มีแต่ผู้บ่าวแก๊งนี้ผู้บ่าวหลายขนาดเลย ครับ ว้าว my god อันนี้ก็ผู้บ่าวผู้สาว นี่โอ้ผู้สาวหลายหม่องนี่เดี๋ยวแวะเบิ่งก่อนพี่น้อง แวะเบิ่งในรถนี่ละเพราะว่าเข้าใกล้บ่ได้ นี่ผู้สาวหลายนะครับพี่น้องครับ ว้าว น่ารักน่ารักทีเดียวเชียว อ้า โอ้ยเอากระจกลงมาได้อีหล่ะ พ่อใหญ่เอากระจกลงมาได้ลูกว้าว พุ่นน่ะ มีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อยพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอเคบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว อ่ะเข้าสู่บ้านใหญ่บ้านเป็นบ้านตำบลนะครับบ้านนี้เป็นบ้านหนองผือ นะครับเลี้ยวซ้ายสิไปเขมราฐเลี้ยวขวาสิไปอำนาจนะครับนี่ทางเส้นนี้นะครับ กับมีคนเล่นอยู่ นะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงบ่ายจังสี่นะครับคนก็ขึ้นรถไปหาเลาะเล่นน้ำแน่นะครับพวกคนก็ไปทั้งน้ำโขงพุ่นแน่นะครับทั้งหลังจานลอยพุ่นละนะครับ คนไปเล่นน้ำโขงก็หลายนะครับเดี๋ยวว่างๆสิพาเลาะลงไปเบิ่งน้ำโขงครับบรรยากาศเพราะว่าคนหลายอยู่ทั้งน้ำโขงเมื่อนี้เลาะเบิ่งสายทางก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ เมื่อนี้เลาะเบิ่งสายทางก่อนคนเล่นน้ำ นะครับอยู่ในเมือง นะครับอยู่ในโตตำบลนะครับตัวอำเภอนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเลาะลงสายโขง นะครับเนาะ อ่า มื่อนี้ก็มาเบิ่ง บุญบ้านนั่นบ้านนี่มันซะพี่น้องนะครับปวดอ่ะ โอ้ยไปสรุ่นเฮา อ่า ก็ไปตะมวนแต่มองนี้เนาะจอดมันลงไปเต้นน้ำซะบ่ <laughs> นี่นะครับ เลี้ยวซ้ายจะไปเขมราฐนะครับเลี้ยวขวาจะไปอำนาจเจริญนะครับตรงนี้ นี่บรรยากาศสดๆนะครับ นี่ อ่ะเอาออกซ้ายไปในมุ่งหน้าไปอำเภอเขมราฐพี่น้อง นะครับเพื่อสิไปร่วมงานเป็นงานคอนเสิร์ตกับอ่าทางด้านอาจารย์เก่งกานะครับทีมงาน นะครับเพิ่น จัดงานอยู่เทศบาลในเขมราฐนะครับลานดอกจานหรือว่า อ่าถนนคนเดิน นะครับหรือว่า ตลาด ของปลาริมโขงนะครับผมไปย่าวเฮ้าบาทนี่นะครับจากนี้ไปก็สิประมาณ อ่า ยี่สิบกิโลนะครับนี่นะครับ ฮอดเขมราฐนะครับ แต่แนว <laughs> สาดน้ำใส่รถ บ่ถือกระจกซ้ำอีราน้อย อ่ะอาจสิทั่วประเทศนะครับเนาะสำหรับมื้อวานกับมื้อนี้นะครับมื้อสงกรานต์ก็สิม่วนกันเบิดนะครับพี่น้องบ้านเฮาคนอีสานกะกับภูมิลำเนาแน่นะครับทั้งอื่นก็กลับ บ้านกับซองก็มีนะครับเนาะนะกับมวนมวนซื่นๆนะพี่น้องเด้อขับรถขับเรือระมัดระวังนะครับเนาะการดื่มเหล้าดื่มเบียร์คือกันนะครับเป็นห่วงสุขภาพร่างกายพี่น้องป้องปายแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตขับรถยาวๆบาดนี่ไปฮอดเขมราฐนะครับไปเบิ่งงานตัวนั้น เดี๋ยวจังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่างานใหญ่ส่ำใดนะครับคนหลายปานใดเนาะนะครับถนนคนเดินนะครับเขมราฐตลาดลานดอกจานนะครับพี่น้องอ้าวเดี๋ยวฮอดพุ่นจะว่ากันคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวพอกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องครับวันสงกรานต์สวัสดี